Be all listen to me carefully, please. I would like you repeat. All read, read after me. I'll read after animals animals dun, dun. Animals. animals. In the, North In the North Pole it is the another student please uh, look for uh, please uh, look these messages YL I am reading นะครับนักเรียนคนอื่นดูตามด้วยเวลาที่ครูกำลังอ่านนะครับนะเอาหมาย B O oh, animals in the North Pole it is. it is called in the North Pole it is called it is the, the land of ice, the land of ice. because, because there is ice And snow everywhere in this land. There are animals, many kinds of animals can live in the cold north. They can live because they keep themselves warm when it is cold. You wear thick coats. To keep you warm, animals have very thick fur to keep them warm. The cold wind cannot blow through, uh, cannot blow through it. The warm fur covers an animal from head to toe the bear has fur, even under his feet. It keeps his feet die and warm. Now it is your turn. Uh, Be all, Please read it by yourself. Dang, dang

The cold wind cannot go to eat the world. The power can send from hell to hell. And whoever has the ability to eat this, it keeps dry. His feet dry. Well you couldn't read it h uh, fluently that is why I would like you uh, to repeat uh, these paragraphs again นะครับยังอ่านไม่คล่องเพราะฉะนั้นอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งเอาหมาย animal is enough, so. speak is louder as you can นะครับพูดให้เสียงดังกว่านี้

When it, is cold. when it is cold, you were forced to keep them warm. Animals have very to keep them, warm. To, keep them warm. to keep them warm. The cold wind. The cold wind cannot blow through it. The warmer covers. and animal from head o toe. All e bear. After every n d e r k e e k e e k e e keep, k And warm. ต่อไป a next paragraph paragraph t o n t h e second paragraph ย่อหน้าที่สองนะครับเดี๋ยว a r ล e a แบมีขั้วโลกจอด พอาร์แบมีขั้วโลกโพลาร์แบมีขั้วโลกอะพอร์ตฟ uh ีเอสเพราะว่าของอะพอร์ตฟีเอสเพราะว่าของอะพอร์ตฟีเอสเพราะว่าของเฟอร์ขนสัตว์เฟอร์ขนสัตว์เฟอร์ขนสัตว์ไวท์สีขาวไวท์ white, สีขาวไวท์ white, <Okay. S 1> สีขาวเดี๋ยวพอร a r b e เฟอร์อ s สไวท์นะครับ ขนสัตว์ของมีขั้วโลกเป็นสีขาว The color color เปลว่าสี color เปลว่าสี color เปลวะ่าสี color of his fur fur เปลว่าขนสัตว์จอด fur ขนสัตว์ fur ขนสัตร์ The color of his fur นะครับสีของขนสัตว์ is the same same เปลว่าเหมือนกัน same เประว่าเหมือนกัน แซมบอกว่าเหมือนกานขนของหมีขั้วโลกจะเหมือนกันก็คือแอสสโนก็คือโซอาก็คือเป็นสีเหมือนหิมะสโนหิมะสโนหิมะเอสคิมสก็คือเอสคิมสก็คือพวกเคชนเผ่าเอสคิมรู้จักใช่ไหมรู้จักใช่ไหมนะชนเผ่าเอสคิมสนะครับฮันช์ล่าฮันช์ลา ฮานส์ลาดเดอะโพล่แบ์นะครับชนเผ่าเอสกิโมจะลามีั้วโกโพล่แบหมีั้วโลกเดชนเผ่าเอสกิโมไลฟ์ทูอิชกินอ a t กินอ a t กินแบนมีแบนมีแบนมีจอซ่มีดเนื้อสัตว์มีดเนื้อสัตว์มีดเนื้อสัตว์ ชนเผ่าเอสกิโมนะครับนะชอบกินเนื้อของหมีนะครับ The ะแบสเฟอร์นะครับนะขนของหมี The ะแบสเฟอร์ขนของหมีเมกซ์วอร์มนะครับขนของหมีสามารถนำไปทำอาไะไรวอร์มอบอุ่นวอร์มอบอุ่นวอร์มอบอุ่นคคสเสื้อผ้าคคสเสื้อผ้า ค้ชเสื้อผ้า The Best Warm Coat นะครับนะขนของขนของหมีนะครับนะสามารถนำไปทำเสื้อผ้าที่อบอุ่นได้ It is hard hard แปลว่ายากลำบาก hard แปลว่ายากลำบาก hard แปลว่ายากลำบาก for hunter hunter ก็คือผู้ลา่า hunter ก็คือผู้ลา่า hunter ก็คือผู้ลา่า It is hard for a hunter to see อ polar b e า r พแปนะครับนะเขาบอกว่ามันยากลำบากนะครับนะสำหรับนักปลานะครับนะที่จะทำไมครับไปเจอ C เพราะว่าเห็นพบเจอแปลได้3แบบ C เพราะว่าเห็นพบเจอ C เพเราะว่าเห็นพบเจอนะครับมันยากลำบากสำหรับ นักล่าก็คือชนเผ่าเอสกิโมเนี่ยที่จะไปเจอกับหมีโพลาร์แบร์หมีขั้วโลก because เพราะว่า because เพราะว่า because เพราะว่า his fur เพราะว่าขนของหมีขั้วโลก is almost เปราว่าเกือบ almost เพราะว่าเกือบ almost เพราะว่าเกือบ the same same, same เพราะเหมือนกัน same เว่าเหมือนกัน เซบ,บอนการคัลเลอร์ว่าสีคัลเลอร์เว่าสีคัลเลอร์ว่าสี as the snow snow เว่าหิมะ snow เว่าหิมะนะครับนะทำไมครับสีของอ่าเพราะว่า because เพราะว่า his fur ก็คือขนขนของหมีเนี่ย almost เกือกทำไมครับ เกือบจะเป็นสีคล้ายๆกันก็คือขาวโพนเหมือนกับผีมะนะครับนะท้องฟ้าอ่านดังๆ The polar bear fur is white. The color of h i s fur is the same as snow. e s t i more than polar bear. They like to eat berries. Nice. The bear fur makes warm horses. Warm horse. The same kind of no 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 just uh just paragraph two please. Only paragraph two. Read it again please. โอเค e ร y g เ o d อ่าวรร h e ี h i r d p ด r a g r ร p h นะครับย่อหน้าที่3เดเดยวพอร์แบร์มีกัวโลกนะครับนะอ่พอร์แบร์ White Fur นะครับขนสีขาวของมีกัวโลกออโซแปลว่าเช่นการจอดออโซเช่นการออโซเช่นการ h า l สช่วย Helps ช่วย Helps ช่วยนะครับนะขนสีขาวของหมีขั้วโลกช่วยช่วยให้หมี when he goes helps him when he goes hunting นะครับนะขนสีขาวของหมีขั้วโลกนะครับนะจะช่วยะจะช่วยอำพรางตัวมนันนะครับเวลาที่มันออกฮันติงออกล่า he sees นะครับหมีขั้วโลกกินอะไร กินนะครับเซียวแมวน้ำเซียวแมวน้ำเซียวแมวน้ำเดี๋ยวเซียวแมวน้ำแคนอะ้นซีฮิมนะครับเวลาที่หมีกัวโลกออกล่าแมวน้ำแมวน้ำจะมองไม่เห็นหะมีกัวโลกเดี๋ยวโพล่าแบมีกัวโลก catches catches เปลวจับ catches เปลวจับ catches เปลวจับเดี๋ยวเซียวนะครับนะ Án, มีขั้วโลกนะครับนะมีขั้วโลกนะครับนะจะจับมีขั้วโลกจะจับอะไรจะจับหมีนะครับ for h i s food นะครับนะมีขั้วโลกนะครับนะจะจับหมีนะครับไปทําอะไรครับมีขั้วโลกนะครับนะจะจับหมีเพื่อจะไปทําอะไรไปจับไปจับหมีเพื่อจะไปจับกินเป็นอาหารนะครับนะ Ah, okay. Angel, repeat after me, please. Ah, the, the polar bear's wife also helps him, also help him when he goes hunting. hunting. He, sees he sees the seal. The seal, the seal, the cannot, seal, see cannot, the seal cannot see him. The, the polar bear catches the seal, the seal for his food. too. <laughs> ต่อไปดูตามนะครับนะย่อหน้าต่อไปพรลแบมมีโคโลกพระแบมมีโคโลอาร์ไวท์นะครับนะมีโวโลกนะครับเป็นสีขาวออเดียราวนะครับนะ อเหมียวโคโลกนะครับผลของมันจะเป็นสีขาวออยหรือเยาราวตลอดทั้งปีออยหรือเยาราวตลอดทั้งปีออยหรือเยาราวตลอดทั้งปีออเตอร์เอิร์ดเอิรออเตอร์เอิร์ดเอิรออเตอร์เอิร์ดเอิร์ด Animal สัตว์ Animal สัตว์ Animal สัตว์ Change เปลี่ยน Change เปลี่ยนจอด Change เปลี่ยน ภูเบื่อมากเลยที่จะต้องมาบอกให้นักเรียนจดคำสา์เนี่ยโตแล้วหัดจดเองบ้างนะครับนะ o t h e r Animals สัตว์อื่นๆ Change Color สัตว์อื่นๆมันจะเปลี่ยนสีขนของมันไปเรื่อยนะครับ The Fox สุนัขจิ้งจอกฟ็อ n สุนัขจิ้งจอกฟ o อส t ุนัขจิ้งจอกแดดลิ อาศัยอยู่ l e v e s อาศัยอยู่ l e v e s อาศัยอยู่ in the north pole is a l s white นะครับสุนัขจิ้งจอกนะครับที่อาศัยอยูอ่ที่อาศัยอยู่ในขั้วโลกเหนือนะครับนะก็เป็นสีขาวเช่นกัน a l so เพรว่าเช่นกัน a l so เพรว่าเช่นกัน a l so เพรว่าเช่นกัน b u t เรว่าแต่ b u t เพว่าแต่ But แปลว่าแต่ i is white นะครับนะแต่ว่ามันจะเป็นสีขาว only as long as นะครับ as long as แปลว่าตราบนานเท่าที่จอด as long as ตราบนานเท่าที่ as long as ตราบนานเท่าที่นะครับนะแต่ว่าทำไมครับนะ สุนัขจิ้งจอกขนของสุนัขจิ้งจอกจะเป็นสีขาวตราบนานเท่าที่ t ด e r e is a s ส o น on the g r o ก n d วนะครับนะตราบนานอ่ะขนของสุนัขจิ้งจอกนะครับนะจะเป็นสีขาวตราบนานเท่าที่นะครับนะอะ่สโนโก็คือหิมะออนเดกราวก็คือหิมะปกคลุมบนพื้นดินนะครับ ต่อไป when เมื่อ when เมื่อ when เมื่อ the is no snow เมื่อนะครับนะไม่มีหิมะเมื่อไม่มีห uh, ิมะแล้ว he uh, he's white hair goes off นะครับนะเมื uh, ่อไม่มีหิมะแล้วนะครับผลของทำไมครับผลของหิมะนะครับก็จะทำไมครับก็จะ uh, เป็นสีอื่นนะครับ goes off เป็นสีอื่นของสุนัขจิงจอก นะครับขนของซินันจิ้งจอบทำไมครับฮีโก้เรแฮกก็จะกลายเป็นสีเทาเกรแฮแฮเพราะว่าขนฮรเพราะว่าขนแฮรในที่นี้เพราว่าขนเหมือนกันนะครับเกรเพราะว่าสีเทาเกรเพราะว่าสีเทาโกเพราะว่าเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงโกเพราะว่าเติบโตหรือเปลี่ยนแปลง ก็แปลว่าเติบโตและเปลี่ยนแปลงจดไปสองความหมายผลของสุนัขจิ้งจอกก็จะเติบโตเป็นสีเท่า it is hard to see him when the ground is dark นะครับนะนี่ก็คือทำไมครับ hard แปลว่ยากลำบาก hard แปลว่ยากลำบาก hard ปลว่ยากลำบากมันเป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับนะถ้าอาเมื่อทำไมครับเมื่อกราวก็คือพื้นดิน กาวก็คือพื้นดินอีสดาร์กดาร์กก็คือทำไมครับดาร์กก็คือมืดดาร์กก็คือมืดดาร์กก็คือมืดเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากลําบากนะครับนะถ้าเกิดทําไมครับพื้นดินนะครับนะมันมืดทําไมครับก็คือผลของสุลจิ้งจอกก็จะสามารถอัมพางไปกับพื้นดินได้เลยนะครับนะอาร์มิโออานดังนาโพลลแบ เนี่ยนะดังะ้ะเนี่ยนะนี่ครูจะบอกให้นะครับถ้าเกิดอ่านเสียงแบบนี้นะระวังครูคนอื่นบางคนเขาลำคาญเขาจะให้ตกเอาอ่านให้มันดังกว่านี้เดี๋ยวฟอกแรกลิฟส์ He is, white and he is as long as As long as, as, long as there is, old old girl, when there is no snow, he is When there is no snow. When there is no snow. When there is no sun. and He is old and old. His white hair goes off. He goes g w h e h e Okay, repeat again please and speak louder as you can นะครับอ่านซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็พูดให้เสียงดังกว่านี้

a ัล t h e ร์แอนิมอลส์สัตว์อัลเทอร์แออื่นๆ do not not เปรว่าไม่ not เปว่าไม่ not เปว่าไม่ change เปลี่ยน change เปลี่ยน change เปลี่ยน color สี color สี color สีอัลเทอร์แอนิ do not change color นะครับสัตว์อื่นๆจะไม่เปลี่ยนสี it is easy easy เปว่าง่าย Easy แปลว่าง่าย Easy แปลว่าง่ายมันเป็นอะไรที่ง่ายได to ซ e e ดม e ินเด h e s n o นนะครับนะมันเป็นอะไรที่ง่ายไดที่จะเห็นสัตว์อื่นๆนะครับในหิมะนะครับนะคือนึกออกไหมครับนะว่าหมีนะครับนะมันก็จะเป็นสีขาวตลอดทั้งปีหมีขั้วโลกก็จะเป็นสีขาวตลอดทั้งปีส่วน สุนัขจิ้งจอกก็ะจะเปลี่ยนสีได้นะครับนะถ้าเกิดมีหิมะนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับนะหรืออาจจะเป็นเปลี่ยนสีของมันเป็นสีเทาใช่ไหมครับแต่สัตว์ชนิดอื่นๆนะเปลี่ยนสีไม่ได้ it is not easy ดังนั้นเนี่ยทำไมครับมันไม่ง่ายอ่า it เขาบอกว่า it is easy to see them in the snow นี่คือสาเหตุที่ทําไมครับเราจะมองเห็นสัตว์อื่นๆนะครับนในหีมะ it is not easy นะครับนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่าย to catch จับ catch จับ catch จับ these เหล่านี้ these เหล่านี้ these เหล่านี้ animal สัตว์ animal สัตว์ animal สัตว์ it is not easy to catch these animal แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะจับสัตว์เหล่านี้ because เพราะว่า because เพราะว่า because เพราะว่า they are not alone alone เพราะว่าโดดเดียว alone เพราะว่าโดดเดียว alone เพราะว่าโดดเดียวนะครับนะสัตว์อื่นๆมันอยู่การเป็นฝูม,นมันไม่ได้อยู่โดดเดียว they go o together มันไปไหนมาไหน together ด้วยกัน together ด้วยการ together ด้วยการ in large แปลว่าขนาดใหญ่ large ขนาดใหญ่ large ขนาดใหญ่โจด herd โพง herd โพง herd ฝูง <c oughs> พวกมันจะไปไหนมาไหนเป็นคืออาเป็น large herd เป็นฝูงขนาดใหญ่นะครับนะโอเคอ่า angel อ่านตามโค order animal s, <c oughs> <S Do not, Do not change color. It is easy to, easy. to, see, them to see them in the snow. In the snow. It, is it is not easy to catch these animals, catch these animals. because, because they, are they are not alone. They go together, they go together. in large herds. Okay, you can take a rest or break.